เล
ข้าวโพดทะเลใส่
ข้าวโพดทะเลมีทุกอย่างนะครับตำข้าวโพดทะเลมีอะไรบ้าง
มีหอยแครง
หอยแครง
มีกุ้งสดแล้วปูค่ะ
กุ้งสด ปู แต่ละตำราคาเท่ากันไหม
ราคา ถ้าส่วนมากก็อยู่ประมาณ100ค่ะ
ฐาน100มีพิเศษไหมครับ
พิเศษก็ถ้าเป็นทะเลก็120ค่ะ
ถ้าเป็นทะเลก็120ปูสดๆนะครับ สดสะอาด
สดค่ะ
สดสะอาดยักษ์ตำนัวนะครับ สดสะอาดรสชาติคือสุดยอดเลย ที่นี่เน้นเน้นจังไดเน้นเผ็ดเผ็ด
เน้นรสจัดจ้านเลยค่ะ
เน้นรสจัดจ้าน
ค่ะ เน้นจัดจ้าน
เน้นจัดจ้านดูครับ อุปกรณ์ของสด
ขออันข้าวโพดในแอม
สดสดๆใหม่ๆทุกวันครับคนคนคน
จ้า แป๊บนึงนะจ้า
ปลาแดกก็มีขายนะครับน้ำปลาแดกขวดละ25 บาทนะครับแม่ค้ายิ้มแน่
แป๊บนึงนะคะ
เยอะมากนะครับ พี่น้องสนใจพี่น้องอยากมาได้ครับ อยู่บ้านหนองกบอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับ หรือว่าอยากเลี้ยนต่ำอยากมาเลี้ยนต่ำต่างๆกะเชิญครับ ราคาบ่แพงนะครับ เอาไปขายอยู่บ้านของเฮาได้ ราคากับบ่แพงวัตถุดิบกะบ่แพงทุกมื้อนี้ <laughs> แขกเพิ่นหลายครับพี่น้องมือหลายครั้งเลยคุณนะเต็มหมดทุกโต๊ะช่วงเที่ยง เต็มหมดเลยครับ ลูกค้าหลายๆนะครับอำเภอหนองศรีห้วยเม็กทานโทยังตลาดธนาคารมานี่หมดนะครับ
เขาเจ้าสั่งหยังเพิ่มบ่เขาห้องมาบอกอีหยังย่างไปถามเขาเบิ่ง